ท่ามกลางวิกฤตของสังคมไทย เรามักจะพูดกันเสมอว่า สื่อเป็นผู้ที่มีส่วนอย่างมีนัยสำคัญ ทุกๆครั้งที่มีปัญหาในสังคม บ่อยครั้งมากเรามักจะได้ยินการโทษสื่อ แล้วก็พยายามจะหาวิธี จัดการกับสื่อต่างๆ ซึ่ง ยิ่งพยายามหาวิธีแก้ปัญหาของสื่อ แต่ดูเหมือนว่าปัญหากลับมากขึ้น ดังนั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมาแสดงว่าเรายังแก้ปัญหาเรื่องสื่อในเชิงสร้างสรรค์กันไม่ประสบความสำเร็จ ในอนาคตอันใกล้หากเราจะมีกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขึ้นมา อาตมาภาพก็อยากฝากข้อคิดว่า กองทุนนี้ควรจะมีลักษณะเป็นองค์กรอิสระ ที่ มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการสูง องค์กรอิสระนั้นหมายความว่าเป็นองค์กรที่ปลอดจากการแทรกแซงของอำนาจรัฐ ปลอดจากการแทรกแซงของอำนาจทุนหรือกลุ่มผลประโยชน์ เพราะมิเช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่สามารถทำงานในเชิงสร้างสรรค์ได้เลย ทุกวันนี้เรามีองค์กรต่างๆมากมาย แต่ว่า องค์กรจำนวนมากเหล่านั้นไม่สามารถทำงานในเชิงรุกหรือในเชิงสร้างสรรค์ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ไปติดกับรูปแบบของความเป็นข้าราชการ ซึ่งเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์มากมาย ทั้งๆที่เราต้องการให้องค์กรเหล่านั้นเป็นองค์กรขับเคลื่อน รุกไปข้างหน้า แต่พอตั้งองค์กรเสร็จแล้ว ติดกับดักของตัวเอง นั่นก็คือติดกับดักของระบบราชการ ทำให้ขับเคลื่อนได้ไม่คล่องตัว ช้า ไม่ตอบโจทย์ต่อปัญหาซึ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและก็รุนแรง ถ้าองค์กรนี้เกิดมีขึ้น ควรจะถือปรัชญาว่าต้องเป็นองค์กรอิสระจริงๆ ที่เมื่อตั้งขึ้นมาแล้วมีความคล่องตัวในการบริหารจัดการสูง และสำคัญที่สุดต้องแก้ปัญหาได้จริงๆ องค์กรดังกล่าวนี้ถ้ามีขึ้นมาแล้วก็ควรจะทำหน้าที่ในเชิงสร้างสรรค์ เชิงสร้างสรรค์ก็หมายความว่าควรจะเป็นองค์กรที่เอื้อให้เกิดการผลิตสื่อดี เอื้อให้เกิดคนทำงานสื่อสร้างสรรค์ที่ดีมากขึ้น พูดง่ายๆว่าช่วยกันจัดสภาพแวดล้อมให้มีการสร้างสื่อดีให้มากขึ้นทุกทีทุกทีจนเต็มพื้นที่ ไม่ใช่ว่าตั้งขึ้นมาแล้วกลายเป็นองค์กรที่มุ่งจับตาดูสื่อต่างๆ มุ่งจับผิดแล้วก็มุ่งเฝ้าระวัง ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะไม่ก่อให้เกิดบรรยากาศของสื่อดี ตรงกันข้ามกลับจะเป็นการถอยหลังเข้าคลองด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเมื่อองค์กรนี้เกิดมีขึ้นมาแล้ว ก็ควรจะเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ จัดสรรสภาพแวดล้อม ให้คนที่มีความคิดดีๆ แนวคิดดีๆ แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีนั้นอยากจะลุกขึ้นมาผลิตนวัตกรรมทางด้านการทำสื่อสร้างสรรค์ อย่าให้ใครเขารู้สึกว่าองค์กรนี้มีขึ้นมากลายไปเป็นตำรวจสื่อที่คอยจับจ้องมองสื่อ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์หรือเรียกมาตักเตือน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น บรรยากาศของการทำสื่อเชิงสร้างสรรค์ก็จะหายไป อาตมาก็คิดว่ามันหมดเวลาแล้วที่เราจะตับจับตาดูคนโน้นคนนี้แล้วก็นำกลับมา เข้ากรอบเข้าเกณฑ์ นั่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาสื่อที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องก็คือทำอย่างไรเราจะเอื้อให้คนทำสื่อมืออาชีพได้ทำสื่อน้ำดีให้คนเห็นมากขึ้น เพื่อให้ผู้บริโภคสื่อแยกออกว่าอ๋อนี่ไงการทำงานแบบมืออาชีพ และนี่ไงการทำงานแบบมักง่ายมันเป็นเช่นนั้น ถ้าคนไทยได้บริโภคสื่อดีๆวันหนึ่งเขาก็จะเลือกเป็นว่าสื่อที่ดีและมีมาตรฐานที่จะสร้างสรรค์พัฒนาสังคมนั้นเป็นอย่างไร หรือสื่อที่ไม่รับผิดชอบสื่อที่ทำกันอย่างมักง่ายก็จะลดน้อยถอยลงโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไปจับจ้องมองสื่อในลักษณะจับผิดเช่นนั้น การทำงานก็จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทั้งยังจะเป็นการเพาะศัตรูเพิ่มอีกต่างหาก โลกของเราทุกวันนี้อยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งต้องถือกันว่ามาไกลเกินกว่าที่เรา จะทำเป็นหลับหูหลับตาไม่รู้ไม่เห็นว่าเราอยู่ในยุคของ ไอ ที หรือเทคโนโลยีและสื่อสารมวลชน เรามองไปทางไหน มีสื่อ มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีเทคโนโลยี มีนวัตกรรม ล้อมหน้าล้อมหลังเราอยู่เต็มไปหมด ทุกวันนี้โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง สามารถทำธุรกรรมในชีวิตของเราได้เกือบครบทั้งหมด นี่แสดงเห็นถึงอิทธิพลของสื่อที่มีมากมายมหาศาล จนมีคำกล่าวว่าใครกุมสื่อคนนั้นก็กุมอำนาจ สื่อนี่แหละเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของอำนาจตัวจริงในยุคนี้ คำถามก็คือว่า เมื่อความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ เราตกอยู่ท่ามกลางการกระชับพื้นที่ของสื่อขนาดนี้แล้วเนี่ย จะทำอย่างไรจึงจะร่วมกันสร้างสรรค์สื่อดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทย อาตมาภาพคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกองคาพยพของสังคมไทย จึงขอเจริญพรเชิญชวนว่าเราคนไทยทุกภาคส่วนที่ปรารถนาจะเห็นการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดมีขึ้นในสังคมไทย ก็ควรจะช่วยกันส่งเสริมให้มีกองทุนสื่อในเชิงสร้างสรรค์เช่นนี้เกิดขึ้นให้ได้ เพราะลำพังการฝากความหวังไว้กับนักการเมืองเพียงอย่างเดียวนั้น ทุกคนคงจะได้บทสรุปแล้วว่าเป็นการฝากความหวังที่ไม่มีทางที่จะเป็นจริง มีก็แต่เราทั้งหลายผู้ที่ใช้สื่อในชีวิตประจำวันนี้แหละ จะช่วยกันลุกขึ้นมาก่อตั้งกองทุนสื่อดีๆ เพื่อจัดสภาพแวดล้อมให้ บ้านเมืองของเรามีสื่อน้ำดีเป็นปากเป็นเสียงและขณะเดียวกันก็เป็นเสมือนเข็มทิศทางสติปัญญาและก็เป็นขุมคลังทางปัญญาของคนทั้งประเทศชาติสืบต่อไป ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านทุกคน ร่วมมือกันสร้างนวัตกรรมของสื่อให้กับสังคมไทย เพื่อที่ว่าอย่างน้อยที่สุดท่ามกลางความมืดมิดเราก็ยังมีสื่อดีๆไว้เป็นที่ฝากความหวังด้วยอีกทางหนึ่ง
อนาคตกองทุนสื่อ อนาคตชาติ ขึ้นอยู่กับเราทุกคน จับตากองทุนสื่อ เครื่องมือหนุนอนาคตชาติ